สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเตี๋ยวพาเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ได้จ้ะ ยายเตี๋ยวเก็บเห็ดได้จ้ะ เดี๋ยวยายเตี๋ยวสิพาเบิ่ง โอ้ย ย่างมาจนว่าเมื่อย บ่ได้มา เห็ดจนว่าบานเบิดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดนี่บานเบิดเลย พ้อผู้เฒ่าอยู่วังหันนี่เพิ่นไป เพิ่นบ่เห็นจุ่มนี่แหมจ้ะ จ้ะ มาเบิ่งกับยายเตี๋ยวจ้ะ เห็ดจนบานเบิดไป มาจ้ะ ยายเตี๋ยวทันได้ตัดขาเนาะจ้ะเนาะ มือหนึ่งถือกล้อง บ่ได้เอาอันแนวกล้องมาแหมจ้ะ โอ้ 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 ฝลวดเด้อจ้ะ โอ้ ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษเด้อ <laughs> กล้องปิ้น กล้องปิ้น มาจ้ะ มาเก็บเห็ดกับยายเตี๋ยวนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มาบ่ทันมันแหมจ้ะ มาบ่ทันมัน มันดอกบานเบิดแล้ว ปิดไว้คืนก่อน อยู่ใต้อันนี้แหมจ้ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งในอันนี้ยายเตี๋ยวมีหอดน้ำพร้อม ในตายายเตี๋ยวจ้ะ มาเบิ่ง มันออกแหมจ้ะ นี่แหม ตุ่มอันนี้ โอ้ บ่อันนี้เด้อจ้ะ นี่เด้อ อยู่ใต้อันแหนแหมจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดกับยายเตี๋ยวมื้อนี้ สมใจอยากมาอยู่จ้ะ มาจากบ้านพ่อใหญ่ ป่าที่เจ้าของเคยเก็บเนาะจ้ะ เอาแบมาส่งเขาเจ้า อยู่นี่ช้อปปิ้ง เลยถ่าเวลาเขา ถ่าเวลาเขามารับแบก็เลยมาเก็บเห็ดจ้ะ มาจ้ะ มาเก็บเห็ดกับยายเตี๋ยว สะออนเนาะจ้ะเนาะ ขาอวบๆ นี่แหมจ้ะ เบิ่ง ขาใหญ่ๆ อวบๆ ยายเตี๋ยวให้เบิ่ง ปีนั้นยายเตี๋ยวมาเอาแต่บ่อนนี่แล้วได้เป็นกะต่า พ้อผู้เฒ่าวังหันเพิ่นบ่เห็นเนาะ ถ้าเพิ่นเห็นก็คือสิบ่เหลือเพิ่นดอก เพิ่นมาก่อนเฮา บ่อนนี้ยายเตี๋ยวมาเอาทุกปี ทุกปีเด้อจ้ะ ทุกปีที่ยายเตี๋ยวมาเอา มันออกนำแหนแหมจ้ะ มาพีเอา <laughs> ยายเตี๋ยวบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ปิดไว้คืนจ้ะ มันจะได้ออกงวดหน้าเบิ่ง ใส่เบิ่งคักๆ จ้ะ ใส่เบิ่งคักๆ ดอกเห็ด ว่างามบ่จ้ะ บ่ได้อันนี้ดอก สิปิดไว้คืน มาจ้ะ มาเบิ่งจุ่มนี่อีก โอ้ย แล้วเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ มาเบิ่งจุ่มนี่อีกจ้ะ หลายบ่จ้ะ โอ้ย ยายพุดว่าสิมานำก็บ่ได้มาเนาะ ดอกใดเฒ่าบ่เอา เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดกับยายแต๋ว สมอยากมาอยู่ เก็บเห็ดกับยายแต๋วจ้า สมอยากมาอยู่ดอก ย่านมันบ่มีซั่นแหล้ว บ่อนนี้มันเคยออกเนาะจ้ะ บ่อนนี้มันเคยออก สุเทื่อได้เป็นกะต่าเลยเด้จ้ะ จุ่มนี่ ก็เห็นมันแล้งมันแห้งเนาะจ้ะ ว่าตั้งแต่สิบ่ได้เห็ดแหม ก็ได้อยู่จ้ะ โอ้ มาเด้อยายเอ้ย มาเก็บนำข่อย จะว่าเจ้าสิมาเก็บเห็ดนำข่อย เจ้าบ่ได้มา เจ้าไปตักแบ ข่อยเลยมาผู้เดียว ข่อยเลยได้เลยนี่ ยายเอ้ยยาย ดอกใหญ่ๆ เห็ดครั้งแรก สมก็อยากได้อยู่ดอกเนาะ ยายเฒ่าเพิ่นว่า เห็ดข่อยเบิดกินแล้วเด้อเตียว เพิ่นว่า โอ้ย ยายเฒ่าแม่พ่อใหญ่ เออ เลยว่าให้ข่อยได้เข้าป่าเห็ดก่อน ข่อยก็ยังเอาแบอยู่ซั่นดอกว่า เออ เออ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นเคยกินนำ เพิ่นก็อยากกินจ้ะ เบิ่งยายเตียวเก็บกองไว้ มันหลายอีหลีเด้จ้ะ มันหลายอีหลีเด้ แต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้จ้ะ เบิ่งดอก ขอโทษเด้อจ้ะ ยายเตียวอัน บ่ได้เอาขากล้องมาแหมจ้ะ บ่ได้เอาขากล้องมาแหม โอ้ เนาะ เบิ่งดอกเห็ด โอ้ย หงอยหน้าหงอยหลังอยู่เนาะจ้ะ อย่าอันนี้ยายเตียวเด้อ ยายเตียวสิไปปัดอยู่กับรถดอกจ้ะ ยายเตียวสิเก็บเอาเก็บเอาอยู่คนเดียว พ่อใหญ่ว่าย่างเข้าไปเบิ่งเจ้าว่าเพียมันมี ก็เลยย่างเข้ามาเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเบิ่ง อยู่ใต้อันมัดแม่จ้ะ มามีเห็ดอัน พ่อใหญ่ก็สิว่า เออ สมใจมันอยากมาอยู่ดอกเนาะ สิว่าติเนาะ โอ้ ยายเตียวก็งอกหน้างอกหลังอยู่ บ่ได้ให้เบิ่งก็ได้ อันกล้องก็ได้ ว่าแต่เจ็บ จะฝ่าเบียร์ยายเตี๋ยวเด้อจ้ะ งองแงงงองแงกแน่เด้อ กล้องก็ได้ งองแงกงองแงกแน่ มันอยู่ใต้แหนต้องเอาออกดีๆ อันเบิ่งดอกเห็ดเด้อจ้ะ เบิ่งดอกเห็ด เบิ่งจ้ะ ใส่เบิ่ง ยายเตี๋ยวบ่เข้าไปทางในดอก สิเบิ่งตะเลาะนี่แล้วก็ไปบ่อนที่เคยเก็บแม่จ้ะ แล้วก็สิออกไปบ้าน แค่นี้ก็พอละ ย่างทางพุ้นมันแห้งโพดแหม มาจ้ะ นี่ทางนี้อีก มันอยู่ใต้อันแหนนี่แหละ เสียงรถคนเข้ามา เก็บเห็ดกับยายเตี๋ยวเด้อจ้า มื้อนี้ยายเตี๋ยวพามาเบิ่งป่าเห็ด เก็บแบมา มื้อนี้มาส่งแบจ้ะ มาส่งแบก็เลยเตลิดเบิ่งป่าเห็ดก็น่าว่า ก็เลยเตลิดเบิ่งแม่จ้ะ ก็เลยได้สมใจอีหลี เบิ่งติล่ะจ้ะ งามบ่จ้ะ เอาขี้เงียออกก่อน ยายเตี๋ยวเก็บเอา เก็บเอาบ่ได้ อันนี้ขี้เงีย ปิดไว้ก่อน นี่มาฟังทางนี้ได้จ้ะบัดนี้ นี่มาฟังทางนี้อีก ฟังทางนี้จ้ะ ฟังทางนี้ก็มีจุ่มเดียวเด้อจ้ะ นี่จุ่มเดียวนี่ ได้ตำบักหลายแล้วจุ่มเดียว ยายเตี๋ยวต้องไปตัดขามันออกก่อน มีดก็เอามาอยู่เด้อจ้ะ หังบ่ได้ตัดขา มือคากล้องอยู่แม่จ้ะ สิไปตัดทีหลัง สิไปตัดทีหลังจ้า โอ้ย ดอกใหญ่ๆ สะใจเลยเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ หม่องนี้มันเคยออก มันก็สิออกทุกปีเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่ หม่องมันเคยออก มันก็สิออกทุกปี เสียที่แต่กี้เขา มันมีต้นไม้เขาตัดต้นไม้แม่จ้ะ แต่พาย่างเข้ามา สิย่างเลาะเลาะเลาะมา สะพอเห็นผู้เฒ่าเพิ่นตัดน้องแนกน้องแนกอยู่ เพิ่นว่าป่านี่ข้อยเก็บมาหลายปีแล้ว เพิ่นว่า ก็เลยว่า เออ ข้อยก็เจ็บคือกันยาย ซั่นดอกว่า ข้อย ป่าหากินยายเตียวตัวแถวนี้ ยายเตียวเคยเก็บเห็ดขาย เฮาก็บอกเพิ่นแต่ว่าเฮาเก็บกิน เก็บขายเดี๋ยวเขาสิว่าเฮา เด้อจ้ะ เด้อ ยายเตียวใส่เบิ่งปะทางเพิ่น อันนี้นะ เห็ดหน้าซัมเมอร์เด้อจ้ะเด้อ เห็ดซัมเมอร์ อีกจักหน่อย อีกจักหน่อยนี่ ถ้าฝนตกดีๆ นี่ เอาบ่เบิดว่า ป่าเห็ด เบิ่งคราวเดียวหนึ่งจ้ะ ได้หลายแล้ว เสียงรถเขาเจ้า เบิ่งจ้ะ เบิ่งมันออกดู สิงงแงงงแงแน่เด้อจ้ะเด้อ ยายเตียวบ่มีขากล้อง บ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะ สิไปตัดเอานำรถพุ้นละ สิไปแล่นสาเอานำรถพุ้นเด้อจ้ะ เอ้ย เก็บบ่งามดอกเด้อ อยู่ในป่าคนเดียว เบิ่งอัน มันแก่เบิดไหมจ้ะ ตัวใดแก่ก็สิบ่เอา ตัวใดมันเฒ่าแล้วก็สิบ่เอา มันอันนี้แดดหื้อใดบ่นี่ แดดมันออกหื้อใดบ่จ้ะ แดดมันฆ่ามัน มันตายเบิด เนาะ ตัวใดตายก็บ่เอา ไว้มันเป็นเชื้อคือเก่า ไว้มันเป็นเชื้อปีหน้า ตัวใดยังก็เอา เบิ่งมันตายจ้ะ เบิ่งมันตาย แสดงว่ามันแล้งหลาย นี่ช้อปปิ้งแล้งหลาย ยายนั่นเพิ่นย่างตั้งแต่นำทาง ขนาดเพิ่นย่างหาเก็บนำทาง ผู้เฒ่าเพิ่นก็ยังได้เนาะจ้ะเนาะ เฒ่าเพิ่นย่างนำทางเพิ่นก็ได้ เฮาฮู้จักหม่องมัน เฮาก็ลัดใส่ ลัดใส่เลย ย่างใส่เลย หม่องใดเห็ดออกเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งมันอยู่ มันอยู่ใต้แหนแม่จ้ะ เก็บยากแน่อยู่ ปกไว้ ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งขามัน ดอกบักใหญ่เลย พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งจ้ะ ยายแต๋วได้หลายเด้อจ้ะนี่ ป่ะ ยายแต๋วสิพาย่างเบิ่งอีก ย่างเบิ่งอีกหม่องอีกก่อนจักหน่อย พาย่างทางรถ เพราะว่ามันเบิดแล้วล่ะแถวนี้คือ เบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาย่างไป ยายนี่เพิ่นย่าง เพิ่นย่างแต่นำทาง สิบ่ นี่ยายแต๋วสิพาย่างเบิ่งอีกก่อนจักหน่อย เผื่อมันพ้อเนาะจ้ะเนาะ เผื่อมันพ้อ อัน มันเคยออก มันก็สิออกติ กี่โมง โอ้ย โอ้ย ยายเพิ่นเจ็บทางพุ้น ก็สิไปทางนี้ ย่างป่านำยายแต๋วอีกแล้วจ้ะ ได้หลายเติบเด้นี่ อ๋อ ฮอยหมูมันหลุด เดี๋ยวสิไปเบิ่งเริ่มบ่อนหั้น แล้วก็สิออกไปหาพ่อใหญ่ ยายแต๋วสิย่างลัดเอาแต่หม่องใดมันมีเด้อจ้ะ <laughs> หม่องใดยายแต๋วเคยเก็บแหม ยายแต๋วก็สิย่างลัดเอา บ่ไปดอกคนเดียว เอาไว้ถ้าไปพร้อมหมู่ หมู่มาจั่งสิไปนำกัน ข้างในแหมจ้ะ อันนี้สิไปเบิ่งบ่อนหลุบบ่อนนี้ หม่องมันเคยออก แม่ใหญ่นั่นเพิ่นคือสิบ่ได้เบิ่งคือใดบุ เสียทีแต่เขาตัดไม้นี่แล้ว เบิ่งเขาตั้งหม่องยิงสัตว์จ้ะ เบิ่งเขาตั้งหม่องยิงสัตว์ นี่แหมจ้ะ ถึงหน้านั้นมาเขาก็สิยิงสัตว์นี่แหม ถึงหน้ายิงสัตว์เขาก็สิยิงสัตว์ ไปละจ้ะ ยายเตียวสิพาออกไป ได้แค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ พออยู่พอกินอยู่ได้ส่ำนี้ก็ได้ ย่างจนเมื่อย พาย่างออกไปรถแล้วจ้ะ สิย่างออกไปรถ โอ้ย ผุ่นพ้ออยู่หมู่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ให้พาไปเห็นหมู่นั่นก่อน เดี๋ยวสิ โอ้ย เศร้าแหบๆ พาไปเบิ่งเก็บเอาหมู่นั่นก่อน เดี๋ยวสิลาพี่ลาน้องไปก็สิเก็บเอา แล้วก็สิเมือบ้านเนาะจ้ะเนาะ หาหม่องลงอยู่ มีแต่หินแต่นี่ ลงยากเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พ้ออยู่หมู่หนึ่งจ้ะนี่ เออ นี่ นี่จ้ะ นี่หมู่หนึ่งที่พ้อ นี่ก็ออกก็พ้อ นี่จ้ะ นี่ นี่ โอ้ย ย่างเมื่อย เรามาอีกหมู่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ ยายเตียวสิให้เบิ่ง โอ้ย เต็มตาพอดีล่ะยายเตียว เบิ่งจ้ะเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกับยายเตียวเด้อนี่จ้ะเด้อ จ้า เก็บ <laughs> ยายเตียวกับเมียเนาะ อันเก็บไอ้เห็ด คลิปเก็บเห็ดไว้แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายเตียวแหน่เด้อจ้ะ ยายเตียวสิเก็บ เก็บแล้วก็สิเมือบ้านนี่ จ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า